สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ ช่องเกษตร rungnirun นะครับ ทางผ่านช่อง YouTube นะครับ อันนี้นะครับผมจะพานะครับมาดูนะครับ การปลูกมะเขือนะครับมะเขือยาวนะครับ ว่าเขาทำแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็อยู่นะครับ ในสวนมะเขือนะครับ มะเขือยาวนะครับ นี่ครับผมให้ดูนะครับ นี่ครับ การปลูกมะเขือยาวนะครับ ก็คือว่าปลูกให้ปลูกแบบนี้ครับปลูกคลุมผ้านะครับ คลุมผ้านะครับ ให้ปุ๋ยผ่านทางสายน้ำหยดนะครับ การทำแบบนี้นะครับ จะทำให้มะเขือนะครับ ไม่ขาดความชื้นนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ มะเขือก็หน่วยงามมากครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่คลุมผ้านะครับ ความชื้นก็จะหายนะครับ แล้วก็มะเขือก็จะไม่ค่อยงามครับ เพราะว่าน้ำมันหายไปหมดนะครับ ก็อยากแนะนำนะครับ การทำผักส่งแบบนี้ครับมะเขือทำส่งนะครับเนี่ยครับ ให้ใช้ผ้าคลุมแบบนี้ครับ แล้วก็เขาให้ปุ๋ยก็คือให้ผ่านทางสายน้ำหยดนะครับ อันนี้ก็ เป็นมะเขือที่ว่าทำส่งนะครับทำส่ง ขายนะครับ ถ้าว่า ใครอยากทำครับก็ลองไปศึกษาก่อนนะครับ ของทุกอย่างนะครับ ต้องศึกษาก่อนนะครับว่า การทำนะครับทำแบบไหนนะครับ ยากไหมครับ อันนี้ก็มาพามาดูเป็นตัวอย่างนะครับ สำหรับเกษตรมือใหม่นะครับ ที่อยากทำนะครับ เกษตรนะครับ อันนี้พูดถึงว่าการทำมะเขือนะครับ เนี่ยครับ พูดถึงว่า รายได้ก็ดีนะครับ เพราะว่า เก็บทุกวันครับ ผักก็ว่าผักพวกนี้เก็บทุกวันนะครับ หน่วยเขาจะยาวมากครับเห็นไหมครับ เริ่มใหญ่นะครับ ใครอยากทำก็ลองไปศึกษาก่อนนะครับ ว่าลงทุนยังไงครับ ใช้ยาตัวไหนนะครับ ในการทำนะครับ เพราะว่าถ้าคนไม่เคยทำนะครับ มาทำนะครับ อาจจะไม่รู้นะครับว่า ยา ใช้แบบไหนนะครับ ถ้าทำไม่เป็นมาทำเลยนะครับ อาจจะขาดทุนนะครับ อันนี้สำหรับคน อันนี้ที่ผมถ่ายดูก็คือเขาทำมานานแล้วนะครับ รู้ว่าใช้ยาตัวไหนครับ ในการ ใช้บำรุงนะครับ หรือว่า กำจัดสารศัตรูพืชนะครับ นี่ครับ งามๆเลยครับ ใครอยากทำก็ไปศึกษาก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็มาแนะนำเฉยๆนะครับ ใครอยากทำก็ไปทำเลยนะครับผม เพราะว่า ผมก็ อยากเป็นส่วนหนึ่งครับในการส่งเสริมนะครับ สำหรับเกษตรนะครับ สำหรับผมก็เป็นเกษตรมือใหม่ครับ แต่ว่าผมก็ทำอยู่นะครับผม เดี๋ยวไงก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ